ตัดไปเอาสามมือไทยไป
ไทยนี่
ไปแล้วก็
มางานศพ
ไปแล้วก็สิใส่
สบายดี
มันบ่แบกเอา แบกได้ แบกอะไร
สบายดี
ที่ผมว่าแบกได้ บ่เห็นมาไปงานนี่ก็ยังแบก
งานศพงานเศร้าสลดใจ อยู่ในบ้านนี่แหละบ้านนิคม
ปักมองมานั่นเลย
ไปทางไหนนี่ โห กำลังสิไปหาพื้นพี่น้อง หาพื้นดูหาไม้เรียนลำนะไปก่อนเดี๋ยวเขาสิไปน้ำหลังเนาะ เอาไปรถจักรเลย
แม่นแล้วผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กน้อยน่ะเอ็นยังแข็งอยู่หรือคน
จะเอารถมาบ่เนี่ย เอารถมาบ่
มีเนี่ยมา ธรรมดาเนี่ย
ไปนำกันนะ
อะไรยงมามีผู้กินบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาเนี่ย ไป คนประเทศนอกเฮ็ดนั่นเนี่ย
จัดการเองเนาะเรียบเพิ่น
คนก็ สิบ่หลายดอกเนาะ คนบ่หลายให้ได้ดอกสิไปหาไม้เรียนลำให้ก็ได้ สวยแหละ9 โมง ไปเบิ่ง แล้วเจ้าเสียงไข่ก่อน เสียงไข่เสียงที่ เนาะมาเปิดเที่ยวบอลใดเปิดที่อยู่วางใด เป็นความเชื่อพี่น้องเลย พิธีกรรม ทางบ้านเฮาเนาะศาสนาพุทธ แต่ละบ้านแต่ละบอนก็สิบ่คือกัน ถือคือกันแต่ปฏิบัติก็คือกัน
ไปไปไป ดูที่บ่จักล่ะ อยู่นั่นนี่ล่ะ กันในบ้านเมือง ไปเจ้าแล้วนะ ผู้ใหญ่แน่ เราจะอยู่ใส่ไปบอกเราน่ะ ไปไปไป เข้าได้บ่ ฟันเข้ามาอยู่ ฟันเข้า นี่เด้นี่เด้น้องกัน ได้เลยว่าเข้า ได้ได้ ลองมึงรู้บอลมันก็ขึ้นขลม
<laughs>
เอา อยู่แล้วมันอิ่มบ่ มันอิ่มใช่ เฮียงเขา เอาบกมันไปก็ได้ให้ข้านเนาะ เดี๋ยวเอา ลุงบางเอ้ย ถ้าเราจะอยู่นี่ก็ บ่มีไผบ่แถวนี้ มันดินแตกเนี่ยตาแตกคลองแล้วให้ เจ้ามาอยู่นี่เนาะ เอา อันนี้เราจะ เอามาเสียมมา อันนี้
อ้าว
นี่ เอาเสียมมา ตั้งเอาเสียมมา น้ำมันนี่
น้ำมันบ่ได้ถอกฮ้อนบ่ เป่าอันนี้ก่อนก็ได้
สิหลายแล้ว
แล้วจะเข้าไปที่รถดี
บ้านลงใต้พุ่นแหละ
เอาไปเลยนี่ก็ความบ่เคย มาแล้วก็จะห้อยรถก่อนนี่นะ ไปเลย คนไหนหนี บางทีแล้วเขาอยู่นี้ เอาไป
ไป คนหนีคนผี
เดี๋ยวเลยดิ
มาอยู่นี้
เอาแกส่งมาเอาอยู่เฮือนนี่เป็นเนาะ
ถ้าเบิ่งตอน
หากินนี่ก็
บ่ายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หาที่ลงป่าว่าสิคนเนาะสิน้อยสิหลายเท่าใด <coughs> ก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวผู้ที่สูญเสียเนาะ ผู้ที่เคารพนับถือและผู้เป็นพ่อเป็นแม่ว่าซั่นซะ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เนาะ ไทบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันมาก็ทิ่มปากันบ่ได้แน่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวโต โอเคพี่น้องเอ้ย กำลังไปป่า ไปส่งสการนั่นแหละเนาะ ไอ้ถ้าเป็นยามฝนนี่โอ้บ่อยากสิพากรถหนทาง ยามแล้งไคแน่
ออกก็รถใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ
ที่แรกเขาว่าพุทธพี่น้องไว้บ่แล้วบ่แม่น เขาเจ้าเข้าคริสต์ เนาะศาสนาคริสต์แต่ว่าสิเผานี่มันก็สิเคยเห็นคือกัน <laughs> คริสต์นะได้จะว่าสิเผาหยังวะ เงิดหลายพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันเด้อ สิเผาปกติคริสต์นี่เขาเจ้าสิฝังอย่างเดียวหั้นนะ สิไปก่อนผีที่เถิก
แรงจะสิมาหรือบ่ มาก็ชวนที่ห้าคน
มาฮอด
เที่ยงคืนละ โยพาจะได้ผู้เพื่อนบวนพา สักแค่จุดแจ้งหาได้ เออ ในเมื่อค่ะนะ นอนก็บ่มี
คนก็สิบ่หลายเฮาได้ดอกเนาะ
ในบ้านไหนปุ๊ ส่วนนี้เลยส่วนนี้ ลูกปุ๊
ไก่ถาดอันนั้นเด้
เจ้าพันมานะ ปัดแต่หลายคนไม่ทับถมกันไปแค่นั้นแล้วเนาะแล้วจะคนถมกันเอาจริงสูตรหลับกันไปมากนะ ตัวเต้า
บ่ยังบอก
เอาเลย
เนี่ย <laughs> กี้เจ้า
เราถ่ายเอามึงงาน
ถ่ายเอาเบิด
คนงามเนี่ยจูเอ้ยเขาเบิ่งทั่วโลกได้
ถ่ายเอาเบิด
ถ่ายแล้ว
เอา มาพูกมาพี่สมอยหรือมาหันบ่ หันเนาะ เอา เก็บไม้อีกเก็บพื้นคือกันอีกบ่นี่นะ แปลกเด้ นี่แหละคุณพ่อสุเพชร
เอาไปให้เวียดพุ่นนะ แนวใดมันสิได้ค่าขนม
แต่เก่าเห็นแต่พังแล้วเนาะ อันนี้
เออ
มันบ่บอกว่ายำ ยำเพิ่นมา สู้ลงข้างหน้าข้างหน้ามันที่ไหนสู้ข้างเก้าสู้ลง โต๊ะข้างหน้าลง มียังไง ได้พอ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 หามันลงเองล่ะโอ้ยเป็นงานอะไร
ได้แล้วได้แล้วเอาไปใส่ นี่ รับลง
ไอ้มันบ่ได้จะอยู่ใต้ไฟแล้วคนแม่นบ่ โอ้ย
ไปพุ่นเลย
ไอ้ตั้งนี้ก็เชื่อนี่
ตัวเป็นหยัง
ว่าใต้ไฟมันทำได้มัน
ตัว
โอ้มันบ่ลามป่าเนาะ เขาเห็นแล้วเป็น
กินหลายคนมันก็เมาแล้วเมาในงาน
คนบ่หลายหาไดดอกพี่น้องเอ้ย
มาขับเทวดา ลังกะซีแป๊บๆนั้น ฮะ คนทางแป้งอ่ะนะ มุงจังกะสี
ผ่านของไผผ่าน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ กระดามนั่นแหละ ขอบคุณขอบคุณครับเบิ่งมาชมเนาะเฮาก็ ฮู้กันเนาะเพิ่งฮู้นี่แหละว่าศาสนานี่เขาเจ้าเผานำก็มีฟังนำก็มีเนาะว่าแนวใด บ่ได้มีคอมเมนต์ใดๆก็คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สิได้เมื่อแล้วบ้านเหลืออยู่แต่ลูกหลานเพิ่นแหละถ้าเบิ่งเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี